ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย เรียน เล่น พักผ่อนบ้าง ทำงาน ทำรายงานส่งอาจารย์ ชีวิตมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ ผมเอกนะครับ วันนี้หลังจากเรียนเสร็จแล้ว ผมก็กลับมาทำรายงานเตรียมส่งอาจารย์ในวันพรุ่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งในชีวิตของผมนะครับ แต่ใครจะรู้ครับ ว่าในวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นกับผมครับ
โอเค เรียบร้อย งานเสร็จแล้ว เดี๋ยวส่งอาจารย์ดีกว่า เข้า Google Drive ของเกษตรนะครับ at ku dot th ฮึทำไมส่งไม่ได้อะพื้นที่เต็ม ทำไงดีเนี่ย พื้นที่เต็มแล้วเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรนี่ เรายังมี OneDrive อยู่นี่ เออ เราไปใช้ OneDrive ก็ได้
ฮะ OneDrive ก็เต็ม แล้วอย่างนี้ส่งรายงานให้อาจารย์ได้ยังไงดีเนี่ย โอ้ยทำไงดีเนี่ย
อุ้ย ทำไงดี อ๋อ แสงอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย อะไรนะ อะไร อะไรกำลังจะออกมาเนี่ย อ๋อ อ๋อ แสงอะไรเนี่ย อ๋อ ดีจ้า ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ฉันมีทางแก้ให้แล้วนะ เฮ้ย นาย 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 นายเป็นใครอ่ะ แล้วเราออกมาจากคอมฉันได้ยังไงอ่ะ เป็นตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เราลืมแนะนำตัวไป เราชื่อ KU Drive นะ เพิ่งเกิดมาเมื่อไม่นานนี้แหละ
เมื่อกี้นายอ่ะส่งรายงานไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเขาเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลเพิ่มเติมบน เค ยู Cloudbox ให้กับทุกคนแล้วนะ โดยนิสิตเนี่ยจากเดิมที่ใช้ Google Drive เนี่ยจะได้พื้นที่ ห้า กิกะไบต์ใช่ไหมถ้าเป็น OneDrive อ่ะจะได้พื้นที่เพียงแค่ สี่ กิกะไบต์ แต่ปัจจุบันนะ อัพเลเวลให้เป็น ห้าสิบ กิกะไบต์ไปเลย จุกๆ โอ้โห เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่แค่นิสิตนะ อาจารย์ก็เพิ่มให้เหมือนกัน จากเมื่อก่อนพื้นที่ Google Drive เนี่ยอาจารย์จะได้แค่ สี่สิบ กิกะไบต์ถูกไหม แล้วถ้าเป็น OneDrive อ่ะเมื่อก่อนจะได้ สามสิบ กิกะไบต์ แต่ตอนนี้ KU Drive จะเพิ่มให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ โอ้โห จานไม่เยอะ อ้าว ได้พื้นที่น้อย แล้วจะพอใส่รายงานพวกเธอเหรอ นิสิตมีตั้งหลายคนนะ เออ จริงด้วยเนอะ นอกจากนิสิตและอาจารย์แล้ว ยังมีบุคลากรด้วยนะ เมื่อก่อนบุคลากรจะได้พื้นที่ Google Drive สิบห้า กิกะไบต์ ส่วน OneDrive เนี่ยจะได้แค่ สิบ กิกะไบต์ ตอนนี้ก็เพิ่มพื้นที่ให้ถึง เจ็ดสิบ กิกะไบต์ พอแน่นอนมาเต็มเหนียว และนอกจากนิสิตอาจารย์และบุคลากรแล้วเนี่ยยังเพิ่มพื้นที่กับหน่วยงานด้วยนะ เมื่อก่อนเนี่ยในหน่วยงานแต่ละหน่วยเนี่ยถ้าเป็น Google Drive เนี่ยจะได้ สิบห้า กิกะไบต์ ส่วนถ้าเป็น OneDrive เนี่ยจะได้พื้นที่แค่ สิบ กิกะไบต์ ตอนนี้พื้นที่แต่ละหน่วยงานจะได้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย กิกะไบต์ โหมากันเต็มๆ เย้ ส่งรายงานได้สำเร็จแล้ว ขอบคุณ KU Drive นะครับ เย้ เย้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  KU Drive สะดวก ปลอดภัย ความจุเพิ่ม และเข้าถึงได้ ทุกที่ทุกเวลา แกมันใครอ่ะมาพูดเนี่ยใครอ่ะ และนี่ก็คือบริการดีๆ จากสำนักบริการคอมพิวเตอร์ที่มอบให้กับชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกๆคนนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับยกนิ้วให้เลย เยี่ยมไปเลย